ดร.จอห์นเกรย์เขาได้อ้างอิงแล้วก็ทำงานวิจัยเกี่ยวกับร่างกายนะคะสรีระของผู้หญิงและก็ผู้ชาย ซึ่งในสิ่งนี้เนี่ยมันมีความแตกต่างไปถึงในเรื่องของฮอร์โมนเขายังได้ยกตัวอย่างอีกด้วยค่ะ เวลาที่ผู้ชายเรานะคะ มีความเครียดมีความกดดันเขาจะระบายความเครียดด้วยการอาจจะนั่งชิลดูฟุตบอลดูกีฬาที่เขาชอบนั่งเล่นชิลๆเวลาที่ผู้ชาย relax แบบนี้ค่ะฮอร์โมนตัวที่เรียกว่าเทสโทสเตอโรนนะคะก็จะสูงขึ้นค่ะ แล้วก็ทำให้ระดับความเครียดของเขาเนี่ยลดลงนะคะ แต่กับผู้หญิงเนี่ยแตกต่างกันนะคะ ถ้าให้ผู้หญิงเครียดมากนะคะแล้วให้มานั่งเฉยๆหรือมานั่งดูทีวีเฉยๆไม่ได้นะคะ เพราะว่าผู้หญิงเราเนี่ยค่ะเวลาเครียดหรือเวลากังวลกดดันนะคะ สิ่งที่เขาจะทำเลยก็คือเขาจะต้องได้พูดได้คุยนะคะ ได้ระบายออกมาได้เชื่อมโยงกับใครสักคนนะคะ เพราะมันเกิดจากฮอร์โมนแห่งการเชื่อมโยงที่เรียกว่าออกซิโตซินนั่นเองค่ะ มันก็เลยจำเป็นจะต้องใช้ใน way นี้นี่แหละค่ะ มันถึงเป็นตัวอย่างว่าทำไมผู้หญิงและผู้ชายมันถึงมีความแตกต่างกันนะคะ เราก็จะมีปฏิกิริยาตอบสนองที่แตกต่าง เป็นเหตุผลว่าทำไมบางทีเราถึงไม่เข้าใจเขาเลยทำไมบางทีผู้หญิงทำแบบนี้ บางทีผู้ชายทำแบบนี้ สิ่งนี้นะคะดร.เกรย์พูดเหมือนประมาณว่าผู้หญิงเนี่ยมาจากดาวศุกร์และผู้ชายก็มาจากดาวอังคารทำให้เราเห็นเลยว่าเฮ้ยความแตกต่างมันมีอยู่ด้วยกันนะเพศชายและเพศหญิงเราจะทำอย่างไรให้คุณสามารถเชื่อมกันได้ดีลกันได้ เข้าใจซึ่งกันและกันได้ เดี๋ยววันนี้อุ้มมี 13 เคล็ดลับนะคะ ที่อุ้มเนี่ยก็สรุปมาในหนังสือที่อุ้มอ่านซึ่งเป็นเล่มที่อุ้มชอบเหมือนกันนะคะ และเป็นเคล็ดลับสั้นๆ ให้ทุกคนนะคะเผื่อว่าสิ่งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนได้ไม่มากก็น้อยนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ Your partner is not your doppelganger. You cannot expect them to act like you. แปลในที่นี้ก็คือคู่ของคุณหรือ partner ของคุณเนี่ยเขาไม่ใช่อีกร่างหนึ่งของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าคาดหวังให้เขาว่าเขาจะต้องคิดเหมือนเรา เขาจะต้องรู้สึกเหมือนเรา เขาจะต้องกระทำแบบเรา partner ของคุณเขาไม่ใช่ร่างอวตารคุณที่ก๊อปปี้ออกมาโอเคไหมคะนะให้รู้ไว้เลยว่าเราคือความแตกต่างของกันและกันนะคะ เราไม่ใช่ร่างเดียวกันที่ซิลิโคนออกมานะคะ มันไม่ผิดเลยค่ะที่เขาจะคิดต่างที่เขาจะคิดไม่เหมือนเราที่เขาจะรู้สึกไม่เหมือนเราทั้งคู่นะคะ เป็นความแตกต่างของกันและกันค่ะ ข้อ 2 นะคะ Your man is a fixer ค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ whatever it is he will step up to act ผู้ชายเราเนี่ยจะมีความเป็นนัก fixer นะคะ เป็นเหมือนแบบมีใจบริการ มีใจที่อยากจะปฏิบัติทำอะไรนะคะ เหมือนลงมือทำเป็นคนที่ได้ลงมือทำเป็นคนที่ได้ปฏิบัติ เป็นคนที่ได้กระทำอะไรหลายๆอย่างนะคะ ไม่ว่าจะอะไรปล่อยให้เขาได้ทำค่ะคุณผู้หญิงทั้งหลายนะคะ ปล่อยให้ผู้ชายเราได้เป็นคนเป็นนักปฏิบัติ ได้เป็นคนลงมือทำให้เขาได้บริการเราในบางสิ่งบางอย่างเขาอยากจะทำเราก็ต้องดูตามสถานการณ์ แล้วก็ตามความเป็นจริงนะคะ แต่ว่าโดยธรรมชาติผู้ชายเนี่ยจะมีความเป็นนัก fixer มากกว่าผู้หญิงนะคะ ก็ให้เขาได้เป็นคนลงมือทำให้เขาได้เป็นคนปฏิบัติได้ช่วยกันนะคะ ทางที่ดีอุ้มว่าช่วยกันก็จะดีนะคะ แต่ว่าโดยธรรมชาติของผู้ชายแล้วเนี่ยให้รู้ไว้ว่าผู้ชายเราเป็นนัก fixer ตัวยงเลยนะคะ ข้อ 3 ค่ะ เขาบอกไว้ว่า women can make a better version of yourself ธรรมชาติของผู้หญิงเป็นนักบำรุงอยู่แล้วค่ะทนุถนอมบำรุงนะคะ ให้ทุกอย่างมันเติบโตให้เพราะฉะนั้นนะคะ คุณรู้แล้วว่าผู้หญิงเราเป็นคนที่คอยแบบว่าดูแลให้มันเติบโตให้มัน grow up อย่างที่เขาบอกเลยค่ะในหนังสือว่าถ้าผู้ชายเป็นนักปฏิบัติแล้วผู้หญิงเราเนี่ยได้ดูให้เขาว่าเขาจะต้องเพิ่มเติมอะไรเสริมอะไรทำตรงไหนทำให้ดีขึ้นอย่างไร ผู้หญิงจะเก่งในเรื่องเหล่านี้มากเลยค่ะ ซึ่งจะช่วยให้คุณผู้ชายให้คุณเนี่ยเป็น better version ได้ง่ายมาก ถ้าคุณอนุญาตให้ผู้หญิงคุณได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้คุณเนี่ยเป็น better version ของคุณนะคะ ลองดูค่ะ อาจจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับตัวคุณก็ได้นะคะ ข้อที่ 4 นะคะ เขาบอกไว้ว่าบางครั้งผู้ชายของเราเนี่ยอาจจะเกิดการเข้าใจผิดเกี่ยวกับความต้องการที่แท้จริงของผู้หญิง อันนี้อุ้มคิดว่าผู้หญิงหลายๆ คนคงรู้กันอยู่แล้ว แล้วผู้ชายหลายๆ คนก็คงรู้สึกตัวว่าก็จริงนะคะ เหมือนบางทีเนี่ยผู้ชายเราจะเข้าใจผิดแล้วก็ไม่สามารถอ่านความต้องการที่แท้จริงของผู้หญิงได้ อยากให้รู้ไว้ว่าอันนี้บางทีมันอาจจะแก้ได้ไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ขอให้ทั้งสองฝ่ายเข้าใจกันไว้นะคะ ว่าเวลาที่เราต้องการอะไรบางอย่างที่มัน sensitive ที่มันอ่อนโยนมาก แล้วเราก็ไม่ได้สื่อสารมันออกมาตรงๆแบบนี้ค่ะชายเราในบางครั้งก็อาจจะมีการเข้าใจผิดได้บ้าง อย่าเพิ่งไปโกรธเขานะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งไปบอกว่าทำไมเธอไม่เข้าใจฉันเลยอะไรแบบผู้ชายเราก็รู้ไว้นะคะ ว่าบางทีทำไมบอกว่าผู้หญิงทำไมไม่พูดออกมาล่ะ ก็ให้รู้ไว้ว่าเพราะว่าเขาก็เป็นของเขาแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็ให้เราลองคุยกันดูนะคะ แท้จริงแล้วความรู้สึกคืออะไรเราต้องการอะไรนะผู้ชายเราเนี่ยบางครั้งก็อาจจะเข้าใจผิดในสิ่งที่เราต้องการลึกๆที่มันมีความ sensitive มากๆก็เป็นได้ค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ Women just want them to listen to นะคะ อันนี้สำคัญมากเลยค่ะคุณผู้ชาย อันนี้คุณผู้ชายต้องรู้ไว้เลยนะคะว่าผู้หญิงเราอะค่ะ บางครั้งเข้าไปเวลาเราพูดเราบ่นคุณผู้ชายต้องดูเลยค่ะว่าบางทีเขาอาจจะไม่ได้ต้องการคำแนะนำอะไรจากเราเลยนะคะ จริงๆแล้วผู้หญิงเราเนี่ยต้องการคนรับฟังมาก เราต้องการมีคนที่จะรับฟังเรา สิ่งที่เราทุกข์ใจผู้ชายถ้าทำความเข้าใจได้ก็อยากให้เข้าใจผู้หญิงด้วยว่าบางครั้งที่เราแนะนำไปแล้วผู้หญิงก็จะบอกว่าไม่ได้ถามฉันไม่ได้ต้องการให้เธอมาบอกฉันอะไรแบบนี้ค่ะก็อย่าเพิ่งไปว่าเขานะคะให้เขาเข้าใจว่าถ้าเรารู้แล้วว่าแล้วเราเข้าใจแล้วว่าเขาบางทีเขาอาจจะต้องการแค่เราฟังอาจจะให้ option ไปเลยเขาว่าอันนี้ให้เธอให้ฉันฟังใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะรับฟังนะแต่ถ้าเธอต้องการแนะนำยังไงก็บอกหรือผู้หญิงเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากให้เขาฟังก็บอกไปเลยว่างั้นเดี๋ยวมีอะไรอยากพูดขอระบายหน่อยได้ไหมฟังเฉยๆก็ได้ อะไรแบบนี้อุ้มเชื่อว่าคุณผู้หญิงเนี่ยเวลาต้องการอะไรจริงๆเขาพูดอยู่แล้วล่ะค่ะแต่ว่าบางทีที่เขาไปบ่นไปพูดไปเปรยอะไรไว้ถ้าเขาไม่ได้บอกว่าเขาต้องการคำแนะนำก็โปรดฟังเขานะคะ แล้วก็ฟังกันนะคะ เพราะถ้าไม่ฟังเนี่ยดาวศุกร์จะชนกับดาวอังคารเอานะคะ ข้อที่ 6 ค่ะ ผู้หญิงเรานะคะ จะมีการสื่อสารที่แปลกๆในสิ่งที่เขาต้องการนะคะ อย่างเช่นเวลาที่เราจะต้องการอะไรจริงๆแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยคุณผู้หญิงก็ไม่ชอบที่จะพูดตรงๆเลยนะคะแบบอยากให้เขาเซอร์ไพรส์เราก็มีการแบบแอบวางอันนี้เขาเห็นหรือว่าแบบว่าเฮ้ยอันนั้นสวยจังเลยดีจังเลยเนาะอะไรแบบนี้ค่ะว่าอยากได้ของขวัญแบบว่าเป็นเซอร์ไพรส์วันเกิดแล้วแอบ tag ไป นะคะ ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า แล้วเราก็จะชอบสื่อสารอะไรกันแบบนี้แล้วเราก็ไปคาดหวังว่าผู้ชายเขาก็จะรู้ ซึ่งลองดูนะคะทั้งสองฝ่ายเลยทั้งผู้หญิงและผู้ชายผู้ชายก็ให้ลองสังเกตให้มากขึ้นนะคะ เวลาที่ผู้หญิงทำอะไร บางทีเขาอาจจะสื่อสารแปลกๆบ้าง ส่วนผู้หญิงนะคะ ก็อย่าไปทำเยอะเกินเพราะบางทีผู้ชายเขาก็ไม่รู้ก็คือไม่รู้จริง ๆ โอเคไหมคะ ถ้าเป็นไปได้ก็สื่อสารไปเลยตรงๆ อยากได้อะไรอยากเป็นแบบไหนว่าลองสื่อสารไปเลยตรงๆ ก็ไม่แย่นะคะ บางทีถ้าเราแบบว่าคิดว่าแบบพูดเดี๋ยวจะไม่โรแมนติกเดี๋ยวจะไม่เซอร์ไพรส์ถ้าไม่พูดเลยก็ระวังว่าจะไม่มีเซอร์ไพรส์เลยนะคะ <laughs> ต้องดูกันนะคะว่าบางทีเนี่ยการสื่อสารของเรามันชัดเจนตรงไปตรงมามากพอไหมถ้าไม่อยากตรงไปตรงมามากขนาดนั้นก็เอาพอดีพอดีอย่าให้มันโอเวอร์เกินไปเพราะเดี๋ยวจะไม่โดนเซอร์ไพรส์เลยสักรอบนะคะ ข้อที่ 7 นะคะ ชายเรานะปกติเขาจะเป็นคนที่เงียบแล้วก็เอาตัวเองออกมาจนกว่าเขาจะ fix หรือแก้ไขปัญหานั้นได้นะคะ สิ่งนี้อะค่ะมันจะไม่เหมือนผู้หญิงเราเห็นไหมผู้หญิงเราบางทีเราอาจจะแบบเน้นพูดไว้ก่อนอ่ะพูดไปก่อนทำได้ไม่ได้ไม่รู้ แต่ว่าผู้ชายเขาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะเลือกที่จะเงียบเอาตัวเองออกมาเพื่อแก้ไขสิ่งนั้นให้สำเร็จได้ด้วยตัวเองเหมือนธรรมชาติของผู้ชายเขาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณทะเลาะกันหรือเราเห็นผู้ชายของเราเนี่ยเขาเงียบไปสักระยะหนึ่งก็ปล่อยเขาไปก่อนนะคะ เพราะว่าผู้ชายธรรมชาติของเขาแล้วเนี่ยเขาจะต้องเป็นคนที่สามารถแก้ไขปัญหาอะไรได้ด้วยตัวเองก่อนซะส่วนใหญ่นะคะเพราะไม่ว่าจะเป็นเรื่องในหัวหรือเรื่องภายนอกนะคะ แล้วเขาถึงจะกลับมาโอเค ไปต่อคุยต่อสานต่อนะคะ เพราะฉะนั้นผู้หญิงเราก็ไม่ต้องไปตามง้องแง้งกับเขานะคะ เวลาที่เขากำลังเงียบหรือใช้เวลาในการแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างตรงนั้นอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ให้เข้าใจธรรมชาติของผู้ชายเราไว้ด้วยนะคะ ข้อที่ 8 ค่ะ communication can make or break a relationship นะคะ เขาบอกไว้เลยว่าการสื่อสารเนี่ยค่ะสำคัญแล้วก็ดีมากๆด้วยนะคะ แต่การสื่อสารสามารถทำให้ดีหรือทำให้พังกับความสัมพันธ์ของคุณก็ได้นะคะ นี่คุณทั้งคู่ต้องรู้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ ในเรื่องของศิลปะการสื่อสารนะคะ ในเรื่องของการใช้คำพูด การใช้วาจา เพราะเราทุกคนวันนี้เราสื่อสารกันอยู่แล้ว เขาพูดไปเลยนะคะ ว่าการสื่อสารเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็น key ของความสัมพันธ์แต่มันเป็น key ก็จริง แต่ถ้าคุณไม่รู้วิธีที่ถูกต้อง ถ้าคุณไม่รู้วิธีที่จะทำอย่างไรให้การพูดของคุณมันมีศิลปะ มันมีวาทศิลป์ในการอยู่ร่วมกันในความสัมพันธ์นะคะ มันก็อาจจะเป็น key ที่ทำลายความสัมพันธ์คุณได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องระวังไว้ให้ดี อุ้มคิดว่าทุกคนสามารถไปศึกษาเรียนรู้พัฒนา skill การสื่อสารของทุกคนได้แน่นอนค่ะ เพื่อที่จะสร้างความสัมพันธ์ของคุณให้ยืนยาวค่ะข้อที่ 9 นี้ค่ะ ผู้ชายเรานะคะ กลัวการที่จะต้องไป sharing เรื่องส่วนตัวกับคนอื่นมากเลยค่ะ ผู้หญิงเราอะค่ะ ด้วยความที่เราเป็นคนชอบพูดชอบบ่นบางทีเราต้องการระบายถูกไหมคะนี้เราก็เข้าใจได้แต่เราต้องดูด้วยค่ะว่าเรื่องไหนที่เราพูดได้แล้วเรื่องไหนที่เราไม่ควรพูดนะคะ ถ้ามันเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆของคุณผู้ชายแล้วเนี่ยที่ถ้าเขารู้ว่าเราเอาเรื่องส่วนตัวมาพูดแล้วเขาได้ยินเข้าเนี่ยมันจะทำให้ความสัมพันธ์คุณแย่ลงได้นะคะให้รู้ไว้เลยว่าผู้ชายเขาจะไม่ค่อยชอบแชร์เรื่องส่วนตัวอยู่แล้วโดยปกติขนาดกับพ่อแม่ด้วยกันเองผู้ชายก็ยังอาจจะไม่ค่อยพูดเลยด้วยซ้ำนะคะ เราจะต้องดูให้ดีๆนะคะ ว่าสิ่งไหนเราควรพูดและสิ่งไหนเราไม่ควรพูด อันนี้จริง ๆ แล้วทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะถึงเราก็ไม่ชอบเหมือนกันแหละค่ะ แต่ว่าถ้าผู้ชายพูดเราก็ควรจะต้องตระหนักรู้ว่าสิ่งไหนควรพูดไม่ควรพูดเช่นกันนะคะฉะนั้นอันนี้เป็นทั้งสองฝ่ายต้องช่วยกันก็คีปความสัมพันธ์ให้ยืนยาวได้โดยการเคารพซึ่งกันและกันด้วยนะคะ ข้อที่ 10 บอกไว้ว่าผู้หญิงเรานะคะ บางครั้งที่เราทำอะไรมากเกินไป หรือทำอะไรที่มันเวอร์เกินไปในความสัมพันธ์ บางคนนะเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่เป็นที่ยอมรับและไม่เป็นที่รักนะคะ ก็อยากจะให้รู้ไว้เลยว่าบางครั้งเนี่ยเราจะต้องให้ความสำคัญเขาในเรื่องการให้เขามีตัวตนการเห็นเขาการทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นที่ยอมรับไม่ว่าจะเป็นที่ยอมรับกับตัวคุณเอง กับคนในครอบครัวกับเพื่อนของคุณค่ะอันนี้สำคัญมากและเป็นเรื่องที่sensitive มากนะคะบางทีที่ผู้หญิงเขาทำอะไรมากไป เพราะว่าเขาก็ต้องการที่จะได้รับสิ่งนี้แหละค่ะ ก็ต้องการที่จะเห็นฉันนะ เป็นเรื่องของอารมณ์และเป็นเรื่องของความอ่อนไหวของผู้หญิงมากๆเลยนะคะ อันนี้อยากให้ผู้ชายเราให้ความสำคัญตรงนี้ ให้เขามีตัวตนนะคะ ให้ความสำคัญกับเขาทำให้เขาเห็นว่าเขาเป็นที่รัก ถ้าใครทำอยู่แล้วทำดีอยู่แล้วก็โอเคเลยค่ะ แต่ถ้าใครละเลยไปบ้างเนี่ย บางครั้งผู้หญิงเราก็จะ act หรือกระทำบางอย่างที่มันเกินเหตุเกินความจำเป็นนะคะ ฝากไว้จะช่วยทำให้ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นต่อกันนะคะ ข้อที่ 11 นี้ค่ะ ให้ความรักกับ partner ของคุณกับคู่ของคุณในสิ่งที่เขาต้องการจริง ๆนะคะ บางทีทุกวันนี้เราให้ก็จริงค่ะ เราให้ความรักเรารู้สึกว่าฉันให้เต็มที่เลย ฉันให้ไปเต็มๆเลยแต่ฉันมีอะไรฉันก็ทำให้เขาฉันมีอะไรดีๆ ฉันก็บอกเขา แต่คุณเคยรู้ไหมคะว่าอะไรคือสิ่งที่เขาต้องการจริงๆ เพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญมากเลยค่ะ ที่เขาเขียนไว้ในหนังสือสำหรับความสัมพันธ์คู่รัก บางทีคุณให้เขาก็จริง แต่คุณไม่เคยให้ในสิ่งที่เขาต้องการเลย อันนี้เป็นเรื่องที่คุณสองคนจะต้องไปดีลไปคุยกันนะคะ ว่าเฮ้ยคุณต้องการอะไรไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายคุยกันเลยค่ะ ความรักที่แท้จริงที่เธอต้องการจริง ๆ จากฉันคืออะไร แบบนี้แบบนั้นเธอชอบไหมเธอต้องการอะไร เพราะถ้ามันไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการนะคะ ความรักของคุณมันก็อาจจะเปล่าประโยชน์ได้นะคะ มันก็จะทำให้คุณทั้งคู่เสียเวลา แทนที่เราจะได้คุยกันและสานต่อในสิ่งที่เราต้องการกันจริง ๆ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากเลยค่ะ ข้อที่ 12 แล้วนะคะจะเป็นในเรื่องของทั้งผู้หญิงและผู้ชายที่ต้องรู้เลยนะคะอุ้มรู้สึกว่าข้อนี้ที่อุ้มดึงขึ้นมาเนี่ยอุ้มให้ความสำคัญมันมากเขาบอกไปว่าคุณจะต้องทำอะไรเวลาที่คุณโต้เถียงกันทะเลาะกันมีปากเสียงกันนะคะ Try to speak with the love and respect เชื่อว่าหลาย ๆ คู่แล้วก็หลาย ๆ คนในความสัมพันธ์นะคะ ทุกคนเนี่ยมีปากเสียงกันอยู่แล้ว มีการทะเลาะกันอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องปกติสำหรับคู่รัก หรือแม้กระทั่งพ่อแม่ครอบครัวเพื่อนหัวหน้าลูกน้อง แต่อยากให้คุณรู้ไว้ค่ะว่าทุกครั้งที่คุณโต้เถียงกัน สิ่งที่จะช่วยคุณได้คือความรักและการเคารพซึ่งกันและกันนะคะ ให้เรานึกไว้เลยว่าที่เราเถียงกันทุกวันนี้ก็เพราะรักไม่ใช่เหรอ ให้เรา try to speak with love ค่ะ ให้คุณนึกในหัวคุณเลยค่ะ ไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ เราอาจจะโกรธเขาแต่เราไม่ได้ไม่รักเขานี่ถูกไหมคะคุยด้วยความรัก คุยด้วยความเคารพซึ่งกันและกันประนีประนอมกันไม่ใช้คำพูดที่มันจะทิ่มแทงจิตใจคนที่คุณรัก เพราะไม่งั้นสิ่งนี้มันอาจจะทำให้คุณเสียใจทีหลังก็ได้นะคะ และข้อสุดท้ายนี้ค่ะ ข้อที่ 13 ของเรานะคะ เป็น lucky number อันนี้ค่ะยังไงมันก็หนีไม่พ้นนะคะ มันหนีไม่พ้นจริงๆ ทุกความสัมพันธ์เขาพูดไว้เลยค่ะว่า communication Save relationships ในการมีความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามการสื่อสารคือ key ค่ะ สิ่งที่ทำให้คุณไปต่อได้ สิ่งที่ทำให้คุณแก้ปัญหาอะไรหลาย ๆ อย่างได้ คุณต้องรู้จักสื่อสารเขาบอกไว้เลยว่าการสื่อสารจะ save ทุกความสัมพันธ์ เมื่อไหร่ที่คุณไม่สื่อสารจบแน่นอน เราก็ต้องไปเรียนรู้กันค่ะว่าแล้วการสื่อสารที่ดีมันควรจะต้องสื่อสารแบบไหน จริง ๆ แล้วเราสามารถเรียนรู้สิ่งนี้ได้เลยค่ะ communication is skill ค่ะ ทุกคนสามารถเอาไปฝึกมันเป็นทักษะ ทุกคนสามารถฝึกให้มันดีขึ้นได้ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณได้พัฒนาการสื่อสารให้คุณมีศิลปะทางการพูดการสื่อสารแล้ว มันก็จะยิ่งง่ายขึ้นต่อการที่คุณจะประคับประคองทนุถนอมดูแลความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ไม่ว่าจะด้านใดให้มันดีหนังสือเล่มนี้เขาก็ได้บอกไว้เลยนะคะว่า communication เนี่ย save relationship จริง ๆ นะคะ อันนี้อุ้มก็เลยอยากฝากไว้เป็นข้อสุดท้ายพัฒนา skill การพูดของคุณให้คุณมีศิลปะในการพูดมากขึ้น ไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายทุกคนต้องใช้มันอยู่แล้วนะคะ ฝึกพัฒนามันไปเรื่อยๆนะคะ คุณจะเป็นคนที่สามารถ save your relationship ของคุณนะคะ ให้ดีแล้วก็ยืนยาวยั่งยืนได้แน่นอนค่ะ สิ่งนี้นะคะเป็นเพียงสรุปเล็กๆจากในหนังสือที่อุ้มอ่าน ถ้าใครอยากอ่านหนังสือเล่มนี้ก็ไปหาซื้อกันได้เลยนะคะอันนี้อุ้มไม่ได้โฆษณาค่าโฆษณาใดๆทั้งสิ้นนะคะ อุ้มแค่มาแนะนำในหนังสือที่อุ้มก็ชอบและอุ้มก็รู้สึกว่าอุ้มได้ประโยชน์จากสิ่งนี้เหมือนกันนะคะอุ้มก็เลยมาแชร์นี้ให้ทุกคน และอุ้มหวังว่าคลิปนี้จะพอช่วยให้คุณสามารถประคับประคองความสัมพันธ์ มีความเข้าใจกันมากขึ้นในคู่ของคุณใน partner ของคุณใน relationship ของคุณ ก็หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ถ้าอยากให้อุ้มปรับปรุงอะไรหรืออยากให้อุ้มนำหนังสือเรื่องไหนมาสรุปให้ฟังอีก คอมเมนต์กันไว้ได้ด้านล่างเลยนะจ๊ะ หากใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อุ้มอยากให้ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ให้อุ้มด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวอุ้มจะนำเรื่องราวดีๆมาฝากทุกคนอีกแน่นอนค่ะ